อารยธรรมอียิปต์โบราณมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อารยธรรมไอยคุปต์ หรือเรียกตามชื่อแม่น้ำสายสำคัญ นั่นก็คือ ลุ่มแม่น้ำไนล์ โดยชาวอียิปต์โบราณมักจะเรียกตัวเองว่าเป็นพวกเคเมต หรือแผ่นดินสีดำ เพราะดินแดนของตนมีสีดำอยู่เป็นจำนวนมาก โดยแหล่งอารยธรรมอียิปต์นี้ตั้งอยู่หุบเขาและโดยรอบเป็นทะเลทราย มีเพียงตรงกลางเท่านั้นที่เป็นแหล่งโคลนตม จนเฮโรโดตัส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีก ขนานนามดินแดนแห่งนี้ว่าอียิปต์ หมายถึง ของขวัญจากแม่น้ำไนล์ เพราะเมื่อเรามองรอบข้างจะเห็นว่าพื้นที่ทะเลทรายทั้งหมดเลย โดยดินแดนอียิปต์โบราณแห่งนี้มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วน นั่นก็คือ อียิปต์ล่าง อียิปต์บน อียิปต์ล่างจะอยู่บริเวณปากแม่น้ำไนล์ที่ไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และอียิปต์บนซึ่งจะอยู่บริเวณต้นกำเนิดของแม่น้ำไนล์ในทะเลสาบวิกตอเรีย ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างประเทศบูกันดา เคนยา แทนซาเนีย แต่พื้นที่ดังกล่าวค่อนข้างที่จะแห้งแล้ง โดยผู้คนส่วนใหญ่ในอียิปต์มักชอบอาศัยอยู่บริเวณอียิปต์ล่าง ซึ่งจะอยู่ข้างบนของแผนที่ เพราะบริเวณดังกล่าวมีสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ โดยอาณาจักรอียิปต์โบราณนี้ ถือกำเนิดขึ้นโดยราชาแมงปอง ผู้ครองนครธีบส์ ต่อมา ชาวอียิปต์เรียกกษัตริย์ของตนว่า ฟาโรห์ โดยฟาโรห์พระองค์แรกของอียิปต์นั่นก็คือ ฟาโรห์เมเนส โดยเป็นผู้ที่สามารถรวมอียิปต์บนและอียิปต์ล่างเข้าด้วยกันได้ แต่เทพเจ้าสูงสุดนั่นก็คือ สุริยเทพ หรือเทพเจ้าเร ซึ่งมีลักษณะสัญลักษณ์เป็นรูปจันทร์ทรงกลม เหมือนดวงอาทิตย์อยู่บริเวณศีรษะ บางครั้งก็จะเห็นพระองค์อยู่บนเรือที่พายข้ามน้ำข้ามท้องฟ้าในทุกๆวัน อาณาจักรอียิปต์ในสมัยประวัติศาสตร์ถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ยุค นั่นก็คือ อาณาจักรเก่า อาณาจักรกลาง และอาณาจักรใหม่ โดยอาณาจักรเก่านี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อฟาโรห์เมเนสได้รวมอียิปต์บนและอียิปต์ล่างเข้าด้วยกันได้สำเร็จแล้ว เริ่มก่อตั้งเมืองหลวงขึ้นบริเวณอียิปต์ล่างและเรียกว่าเมมฟิส โดยอาณาจักรเก่านี้บางครั้งก็ถูกเรียกว่าสมัยพีระมิด เพราะเกิดพีระมิดขึ้นครั้งแรก และพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุด นั่นก็คือ มหาพีระมิดของกษัตริย์คูฟูที่เมืองกีซานั่นเอง และบริเวณด้านหน้าของพีระมิด เรามักจะเจอกับโซฟิงซ์ โซฟิงซ์เป็นลูกครึ่งที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างสิงโต และมีหัวเป็นรูปของมนุษย์ ชาวอียิปต์เชื่อว่าโซฟิงซ์เป็นสัตว์เฝ้าศพและทรัพย์สมบัติของฟาโรห์ และบริเวณโดยรอบของรูปปั้นนั้นมีนครที่เรียกว่านครมรณะ ซึ่งเป็นเหมือนหลุมศพที่เอาไว้ฝังร่างของราชวงศ์และขุนนางของอียิปต์ชั้นสูง โดยในช่วงตอนปลายของอาณาจักรเก่า เศรษฐกิจของอียิปต์นั้นย่ำแย่ ฟาโรห์เมมตุโพเทคที่สองสามารถสงบสงครามและรวบรวมอียิปต์กลับมาสงบได้เหมือนเดิม และพระองค์ทรงย้ายเมืองหลวงจากเมืองเมมฟิสไปอยู่นครทรีส บริเวณอียิปต์บน นักประวัติศาสตร์จึงเรียกยุคสมัยนี้ว่า อียิปต์อาณาจักรกลาง และในยุคนี้ยังคงมีการสร้างพีระมิด แต่มีขนาดเล็กลง และเริ่มมีการขุดเจาะสุสานตามภูเขา มีการปรับปรุงระบบชลประทาน และมีการตรากฎหมายเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิง ในช่วงปลายสมัยอาณาจักรกลางเกิดความไม่สงบขึ้น เพราะฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่ 13 ถูกพวกคริสซอล ซึ่งเป็นชนชาติต่างชาติเข้ามารบรา ต่อมาคือในช่วงอาณาจักรใหม่ เกิดขึ้นเมื่อฟาโรห์อามูสขับไล่คริสซอลออกไปได้อย่างสำเร็จ และพระองค์ก็ทรงย้ายเมืองหลวงกลับไปอยู่ที่เมืองทรีส ถือได้ว่าเป็นยุคแห่งมหาอำนาจอย่างแท้จริง เพราะพระองค์ทรงทำสงครามขยายดินแดนไปทั่ว ชาวอียิปต์ในยุคนี้ไม่นิยมทรงทำพีระมิด แต่ทำเป็นสุสานในบริเวณที่เรียกว่าหุบเขากษัตริย์ ซึ่งจะอยู่ในด้านตะวันตกของแม่น้ำไนล์ใกล้เมืองทรีสและเมืองลักซอร์ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะศรัทธาในฟาโรห์ที่ลดน้อยลง แต่ก็มีสุสานหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั่น ซึ่งเป็นราชินีจอมกษัตรีแห่งอียิปต์ ผู้ที่ปกครองให้อียิปต์เจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุด และนอกจากนี้ในยุคอาณาจักรใหม่ เรายังมีราชินีที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่ทั่วโลกรู้จักกัน นั่นก็คือ คลีโอพัตรา ราชินีผู้มีใบหน้าอันงดงาม ราชินีองค์สุดท้ายของอียิปต์ที่ปลงพระชนม์ตัวเองด้วยการให้งูพิษกัด
จนสิ้นพระชนม์ไปในที่สุด